สวัสดีครับ ผมนายชัยธวัช อุ่นกรมนะครับ รหัสนักศึกษา หก ห้า ห้า สอง สี่ หก สอง สาม เจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในสรุปการหัวข้อการพยาบาลเด็กป่วยนะครับ ที่มีปัญหาการติดเชื้อนะครับ ก็คือการติดเชื้อป้องกันด้วยวัคซีนใช่ไหมครับ ติดเชื้อก็จะมีมีค่าการสำคัญคืออาการเฉพาะแต่ละโรคให้ได้นะครับ ก็จะมีอะไรก็เป็นหัดนะครับ หัดก็จะมีไข้สูง สองถึงสาม วันผื่นขึ้นนะครับ keyword ก็คือ Koplik spot นะครับ แพร่กระจายผ่านการหายใจครับ respiratory นะครับคือแพร่เชื้อ สี่ วันก่อนและหลังผื่นขึ้นนะครับ ภาวะแทรกซ้อนก็เป็น pneumonia นะครับ หูชั้นกลางอักเสบครับ ดูแลเช็ดตัวลดไข้ ป้องกันชักจากไข้ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็ห้ามให้แอสไพรินนะครับ ต่อไปก็หัดเยอรมัน rubella นะครับ ก็จะมีไข้ต่ำๆผื่นจางตามตัว ต่อมน้ำเหลืองโตปวดตาเวลากรอกตานะครับ แล้วก็มีแพร่กระจายโดยการไอจามนะครับ อันนี้ก็ต้องแยกผู้ป่วย เจ็ด วันก่อนและหลังผื่นขึ้นนะครับ ถ้าเป็นหัดเยอรมัน ต่อไปก็จะเป็นคางทูมนะครับ ก็มีต่อมน้ำลายอักเสบบวมปวดมากเวลาเคี้ยวนะครับ แพร่กระจายผ่านทางการหายใจ respiratory contact นะครับ ก็แยกผู้ป่วย เก้า วันหลังมีอาการนะครับ concept ก็คือเลี่ยงรสเปรี้ยวเย็นประคบอุ่นลดปวดนะครับ ภาวะแทรกซ้อนคืออัณฑะอักเสบนะครับ ประคบเย็นให้ยานะครับ ต่อไปก็จะเป็นไข้สุกใสครับ สุกใสแล้วก็ chickenpox นะครับ chickenpox ก็จะมีจาก อ่า ผื่นต่างๆนะครับ ก็จะมีอย่างแรกคือราบนูนน้ำหนองแตกครับ ก็คือ mucous papule vesi vesicle vesicle แล้วก็ เพา ท่ออะไร cross เอ่อ เอ็ม พี วี พี ซี นะผมจำนี้ แล้วก็ต้องดูแลไม่แกะเกานะครับ แล้วก็ไม่ทาแป้งนะครับ ฟอกสบู่ได้ด่างอ่อนๆนะครับ หรือว่าสบู่เด็กนะครับ แล้วก็รีบแยกผู้ป่วยจนกว่าผื่นจะตกสะเก็ดแห้งนะครับไข้สุกใส แล้วก็ต้องแยกจากเพื่อนโรงเรียนด้วยนะครับจนกว่าจะตกสะเก็ดแล้วค่อยไปโรงเรียนได้นะครับ ต่อไปก็คือคอตีบครับ ก็คือ diphtheria นะครับ ก็ keyword ก็จะมี พาจิตที่เยื่อบุคอนะครับ หรือว่าทอนซิล แพร่กระจายโดยการหายใจไอจามทานอาหารร่วมกันนะครับ อันนี้ก็ต้องให้antibiotic แล้วก็ประคับประคองตามอาการนะครับ ต่อไปก็บาดทะยักเตตานัสนะครับ ก็จะมีอาการกล้ามเนื้อเกร็งคอบวกหลังนะครับแล้วทารกแรกเกิดนะครับ ก็จะหลังแอนชักกระตุก ติดต่อทางบาดแผลเครื่องมือไม่สะอาด ตัดสายสะดือดูแลสายสะดือไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ ที ที บวก ที เอ ที หรือ ที ไอ จี แล้วก็antibiotic นะครับ ดูแลการดูแลก็ต้องลดสิ่งกระตุ้นแสงสี นะครับ แสงสีเสียงนะครับ ต่อไปก็ ไอโกนะครับ pertussis นะครับ pertussis นะครับก็ ไอโกนะครับก็มีไอรุนแรงนะครับ ไอมีเสียงวูดนะครับ ก็หายใจเข้าก็ขาหายใจเข้านะครับ ก็มีตัวการ respiratory contact นะครับ ก็ระยะการติดต่อก็สามสัปดาห์แรกที่เริ่มเป็นโรคนะครับ แล้วก็ดูแลลด ดูแลคือลดการดูดเสมหะนะครับ ก็ให้ antibiotic ครับ ไม่กระตุ้นเด็กนะครับ ลดการไอนะครับ อันนี้มันไอแรงก็ไม่ต้องให้มันไอนะครับ มันก็ไม่ต้องดูดให้เสมหะนะครับ ให้แต่ antibiotic พอนะครับ ต่อไปก็วัณโรคครับ วัณโรคก็จะมีไข้ต่ำๆไอเรื้อรัง keyword ของมันคือไอเรื้อรังน้ำหนักลดนะครับ ก็คือ อันนี้ก็จะมีตุ่มโตนะครับ พี พี ดี test positive นะครับ ก็คือตุ่มโตมากกว่า สิบ มิลลิมิลลิเมตรนะครับ ก็แพร่กระจายผ่านเสมหะนะครับวัณโรคนะครับ ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะครับ ให้อยู่ห้องแยก แยกของใช้ ทานยา ที บี ต่อเนื่อง หกถึงเก้า เดือนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไข้สันหลังอักเสบนะครับ keyword คืออัมพาตแขนขานะครับ คอแข็งนะครับ ติดต่อโดยทานอาหารที่มีเชื้อโปลิโอนะครับ ก็ concept ดูแลก็คือการหายใจจากอัมพาตกล้ามเนื้อหายใจครับระวังการสำลักแยกเด็กเจ็ดวันตั้งแต่มีอาการมีเชื้อในลำคอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแยกการแยกห้องนะครับอ่าถ้าจะถามป้องกันนะครับ airborne นะครับ ก็พวก airborne ก็พวกหัดแล้วก็ ที บี นะครับ หรือว่าสุกใสนะครับ แล้วก็ vesicle vesicular นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Dropper นะครับ Dropper ก็จะเป็นพวก rubella นะครับ แล้วก็ Diphtheria นะครับ หรือว่า เอ่อคางทูมนะครับ ก็ไอโกนะครับ นี่ก็เป็นการป้องกันนะครับ แล้วก็การพยาบาลเด็กที่ติดเชื้ออื่น ๆ นะครับ ก็เช่นไข้เลือดออกครับ Dengue Hemorrhagic Fever นะครับ ไข้สูง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา สองถึงเจ็ด วันนะครับ อันนี้ก็จะมี เอช ซี ที ขึ้น พี แอล ที ลดลง White blood cell ลดลง Lymphocyte เพิ่มขึ้นนะครับ เอช ซี ที นี่จะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี แอล ที ก็จะน้อยกว่า platelet ก็จะน้อยกว่า หนึ่งแสนนะครับ White blood cell น้อยกว่า ห้าพัน ตรวจพบ Tourniquet test นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข้เลือดออกนะครับ Tourniquet test ก็จะพบจ้ำเลือดมีจุดเลือดออกมากกว่า สิบ จุดนะครับ ต่อตารางนิ้วนะครับ การดูแลก็จะมี สาม ระยะครับ ก็จะมีระยะไข้เช็ด ระยะไข้ต้องเช็ดตัวลดไข้ให้พาราห้ามแอสไพรินนะครับ ดื่มน้ำเกลือแร่ทางปาก ถ้าระยะช็อกก็จะมีปัญหาทางพลาสมา leak นะครับ ออกจากหลอดเลือดนะครับ แล้วก็มี บี พี drop pulse เร็วปัสสาวะลดลง แล้วให้ ไอ วี observe vital sign ทุก หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็คือ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อ่าระยะพักฟื้นก็คืองด ไอ วี นะครับ มันเป็นระยะที่เริ่มทานได้ประเมินน้ำเกินนะครับ จากการให้ ไอ วี ครับ เพราะให้ ไอ วี มานานก็จะมีภาวะน้ำเกินเขาต้องมีการให้ Lasix ยาขับปัสสาวะพอให้ขับ Lasix แล้วขับปัสสาวะครับก็ระวัง K ต่ำครับต้องดูแลอาหารที่มี K สูงครับ เช่นส้มกล้วยครับ ต่อไปครับก็จะเป็นโรคของ เอ ไอ ดี เอส ครับ หรือว่าโรคเอดส์ที่เรารู้จักครับ keyword ก็คือภาวะเลี้ยงไม่โต ตับโต ปอดอักเสบเชื้อราในช่องปาก ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า สองร้อย เซลล์ต่อ unit นะครับ ถ้า ซี ดี โฟร์ มากกว่า ห้า น้อยกว่า ห้าร้อย นะครับ ให้แยกห้องทันทีนะครับ การดูแลก็ให้ยาต้านเชื้อไวรัสระวังติดเชื้อฉวยโอกาสป้องกันการแพร่กระจายเชื้อแยกของใช้นะครับ แล้วก็การให้ยาต้านไวรัสนะครับ หรือว่า เอ แซด ที นะครับ ถ้าให้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับ หากมีอาการอาเจียนให้ยาซ้ำได้นะครับ ครับสำหรับการพยาบาลเด็กป่วยที่มีปัญหาการติดเชื้อก็จบแล้วครับ